สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ เดี๋ยวพบกับช่องบ่าวไพมณีคือเก่านะ มื้อนี้เฮาสิพาชมปลาสวยงามครับเลย ตะเพียนอินโดนะครับ อันนี้ปลาตะเพียนอินโด นี่ปลานกแก้วนะครับ บีเซีย ปลาบีเซียนะครับ ดูเลย ปลาหมูอินโดเล็ก อันนี้ปลาหมอสีนะครับ ปลาหมอมานา อันนี้เรดอินโด เราจะพาไปชมแล้วก็ อันนี้ปลานกแก้วนะครับ มีปลานกแก้วแล้วก็ปลาเสือตอนะครับ โอ้ เสือตอสวยๆ นะครับพี่น้อง ปลานกแก้วตัวละ 400 บาทนะครับ ปลาเสือตอตัวละ 4,500 ราคา 9,000 ปลาเสือตอเหรอครับ ลายสวยมาก ปลานกแก้วลายแต่สวยสวยนะครับ มีปลาเสือ เสือตอตาใหญ่ แล้วเราจะพามาดูอีกร้านหนึ่งนะครับ ปลาแม่น้ำ อันนี้ปลาตะเพียนนะครับ ปลาแม่น้ำโขง ปลาตะเพียนขาว อันนี้ปลาตะเพียนแรงนะครับ ตัวละ 40 บาทนะ อันนี้ไซส์เล็กนะครับปลาตะเพียน
ไม่ต้องไม่เอาหรอกไม่เอา ไม่เอาแต่ที่เกียจเคลียร์ของในบ้าน ของในบ้านมันชิ้นใหญ่
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ปลากระดี่นะครับ
คือไกด์นำเที่ยว
มีปลากาดำนะครับ พี่น้อง อันนี้ปลากาดำเขาเรียกปลากาดำปลากาลำเผือก สวยมากครับ เลี้ยงใส่ตู้ไม้น้ำนี่สวยครับ อันนี้ปลากระดีแดง คราวนี้เราก็มา บ่าวไพมณีก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย พ้อในคลิปหน้าครับ